สวัสดีค่ะ พบกับอาจารย์โอ้และอาจารย์ท๊อปได้ในรายการ
สหวิทยาโหรา รายการของเราในรอบนี้ ก็มีท่านอาจารย์โอ มาแล้วเหมือนเดิมนะกดแชร์ออกไป คนละ เก้าพัน เก้าร้อย นะ เก้าสิบเก้า แชร์เท่านั้นนะเมื่อแชร์แล้ว ก็ตามด้วยชีเรนนะและตามด้วยคำถาม อืม นะ ถามกันเข้ามาได้ครับไม่เกินเพียงคนละหนึ่งคำถามเท่านั้นสำหรับในรายการของเราในรอบนี้ซึ่งมีท่านอาจารย์โอ มาดูแลในรายการอยู่เหมือนเดิม นะ นะท่านอาจารย์โอก็มาดูแลในรายการอยู่เหมือนเดิมนะครับ นะ กดแชร์ออกไปนะครับเพียงคนละ เก้าพัน เก้าร้อย เก้าสิบเก้า แชร์นะโดยที่มีท่านอาจารย์โอมาดูแลในรายการนะ เมื่อแชร์แล้ว ก็ตามด้วยชื่อเล่นนะ และตามด้วยคำถามนะครับถามได้ไม่เกินเพียงคนละหนึ่งคำถามเท่านั้น นะ สำหรับในรายการของเราในรอบนี้ นะท่านอาจารย์โอของเราเนี่ยท่านเป็นหัวหน้าทีมนะครับนะ
อาจารย์ท๊อปด้วยแหละ
อาจารย์ อาจารย์ท๊อปเป็นไอ้นี่เป็นผู้ดูแลนะผู้ดูแลรายการเฉยๆ
เราจะมาดูดวงกันคนละหนึ่งคำถามนะคะสำหรับไพ่ยิปซีนะคะ
อืม
ดูไพ่ยิปซีเรื่องทั่วไปการงานการเงินความรักโชคลาภสุขภาพการเดินทางการศึกษานะคะและครอบคลุมระยะเวลาสามวันค่ะเรื่องดีๆจะเกิดขึ้นภายในสามวันแน่นอนนะคะเรื่องร้ายๆจะเกิดขึ้นเพียงสามวันเท่านั้นนะคะ ถ้าเกิดใครอยากดูดวงส่วนตัวนะคะมีทั้งแบบไพ่ยิปซี ละอย่างละเอียดนะคะแล้วก็ไพ่เทพพลังจิตและตรวจองค์ตรวจเทพนะคะสงวนไว้สำหรับดูส่วนตัวมีค่าครูเท่านั้นนะคะกับไพ่เทพพลังจิตและตรวจองค์ตรวจเทพนะคะ ถ้าเกิดอยากดูนะคะก็ทักแชทมามีค่าครูนะคะถ้าสนใจนะคะก็ทักแชทมาได้นะคะ
เข้ามากันได้ครับเพียงคนละหนึ่งคำถามโดยมีท่านอาจารย์โอ มาดูแลในรายการอยู่เหมือนเดิม
อ่ะแล้วมันไม่เห็นมีขึ้นมาเลย
กดแชร์ออกไปเซ่
ฮ่อยังไม่เปิดสัญญาณ
คนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์
อ่ะเดี๋ยวรอนิดนึงนะคะเพิ่งเปิดสัญญาณเครื่องแล้วจะไป โอ้ย
น้ำไปไหน
ฮะ
น้ำ น้ำอาจารย์ท็อปขวดสีฟ้าไปไหนแล้ว
อะไรอ่ะ
น้ำเปล่าไว้
แล้วมันจะอยู่แถวนี้ไหมล่ะอยากกินน้ำใช่ไหมอันนี้ก็ได้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาไว้ก่อน
เอาอีกขวดไหมเอาเอาอีกขวดใหม่ไหมเอาไหม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอามามา เข้ามาได้เลยเพียงคนละหนึ่งคำถามเท่านั้นอย่าลืมครับเพียงคนละ เก้าพัน เก้าร้อย เก้าสิบเก้า แชร์โดยมีท่านอาจารย์โอ
เอ๊ะทำไมข้อความมันก็ไม่เด้งอ่ะ
ผู้มาเป็นประธานในรายการเหมือนเดิม อืม
อะไรเนี่ยช้าจังเลยแล้วแล้วใคร ถามมาแล้วไม่ได้อาจารย์ยังเข้า ไลฟ์สดไม่ได้เลยค่ะเนี่ย
อ่า
นะ
ส้มพรุ่งนี้จะถูก
แชร์แชร์เข้ามาใน Messenger ยัง
แชร์หมดแล้ว
ทำไมมันไม่ขึ้นมาวะ
อืม อืม
สัญญาณมันไม่มีเหรอ
ไม่รู้สิ
นี่ไง ป้าตุ๊ก เนี่ย
อืม เดี๋ยวรอเดี๋ยวนะครับอาจารย์โอ้กำลังแชร์
คือยังไม่ได้ อ่ะเข้าละเข้าละ
มาครับ
เจอละเจอละ
กดแชร์ออกไป
เดี๋ยวเราเรา
อย่าลืม เพียงคนละ เก้าพัน เก้าร้อย
อ่ะมีใครบ้าง คุณส้มคนแรกหรือเปล่า
อืม
ดูซิใช่ใช่ไหมคุณส้มคนแรกหรือเปล่า
อืม ใช่
ดูซิดูซิ
นะดูส้มคนแรกไงอ่ะส้ม
ส้มพรุ่งนี้จะถูกหวยไหมคะ
เดอะซันครับไพ่ออกมาดีครับมีเมตตามหานิยม
ถูกค่ะ
อืม
แชร์แล้วค่ะแอนพรุ่งนี้มีดวงได้โชคถูกหวยไหมคะ
พรุ่งนี้มีดวงได้โชคถูกหวยไหมโดยท่านอาจารย์โอ ผู้มาเป็นประธาน
เอามาวางทำไมตรงนี้เกะ
ไม่ถูกอ่ะนะ วางไว้ตรงนั้นนี่นะไม่วางไว้ข้างหน้านู้นก็ได้เออนั่นแหละนะ
ฮะ
นะมาครับ กดแชร์ออกไปซิ
แชร์แล้วครับบุตรครับผมอยากรู้ว่าพัดยังรักผมอยู่ไหมครับ
อย่าลืมครับเพียงคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์ ยังมีเมตตามหานิยมอยู่
ชอบมากค่ะรักมากค่ะ
นะโดยมีท่านอาจารย์โอมาเป็นประธาน
แชร์แล้วค่ะเมย์จะมีเกณฑ์ได้จัดฟันไหมคะอาจารย์ดูสามวันนะคะ
จะมีเกณฑ์ได้จัดฟันไหม
อืม
ยังไม่มีเกณฑ์นะครับสามวันนี้ครับ
เฟรมพ่อของลูกจะกลับมาอยู่เป็นครอบครัวกับหนูเหมือนเดิมไหมคะ
มีโอกาสกลับ
มันมาเพราะลูกเนาะ
มาพ่อลูกนะ
อืม
มาครับ
เลี้ยงลูกดีๆค่ะเดี๋ยวเขาก็กลับมานะดูแลลูก
กดแชร์ออกไป
เอ้ยไม่ได้แชร์เลยนี่หว่า
คนละ เก้าพันเก้าร้อย เก้าสิบเก้า แชร์ นะ เมื่อแชร์แล้ว ก็ตามด้วยชีเรน
โอ้แสบท้องนะดูเลยอ่ะ
อะไรมันอร่อยหรือไง
ไม่น่ากินน้ำพริกเข้าไปเลยอ่ะ น้ำพริกอ่ะ
เอออ่ะนะ
น้ำพริกกากหมู คือโอ้กินแบบตักกินเปล่าๆเลยไง
เอ่อ
เออ สงสัยเสาะท้อง
มาครับเพียงคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์เท่านั้น เมื่อแชร์แล้ว นะอ่ะนะ
มีมายัง
นี่ไงมาแล้วไม่มีมาถามมีแต่มาชม นะ
อาจารย์ท็อปก็บอกเขาสิคะ
ขอบคุณครับ นะคุณบืด
บอกให้กดไลค์กดแชร์และพิมพ์คำว่า
แชร์แล้วชีเรน คำถาม แชร์แล้ว
ฟังเสียงอาจารย์ท็อปแล้วหมั่นเคี้ยวอ่ะ
ชีเรน และก็คำถาม ถามกันได้ไม่เกินเพียงคนละหนึ่งคำถามเท่านั้น สำหรับในรายการของเราในรอบนี้ ซึ่งมีท่านอาจารย์โอ นะมาดูแลในรายการอยู่เหมือนเดิม นะอย่าลืมครับกดแชร์ออกไป นะ คนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์ นะเออ นะอย่าลืมครับเพียงคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์นะ เมื่อแชร์แล้ว นะตามด้วยชื่อเล่นนะ และตามด้วยกดนะครับตามด้วยนะ ก็มาครับสวัสดีครับนะเดี๋ยวขอดูเวลาก่อนนะกี่นาทีละอ่ะเจ็ดนาทีกว่านะขอโฆษณาก่อนละกัน ติดต่อนะครับดูดวงตรวจองค์ตรวจเทพได้ที่ Facebook โอสิริกรอภิรัตน์โอสิริกรอภิรัตน์นะครับเบอร์โทรศูนย์ หก หนึ่ง เก้า เก้า สอง สอง หก สี่ ห้า ศูนย์ เก้า สอง ห้า เก้า สอง เก้า สอง หก หนึ่ง ไอ ดี ไลน์ โอสิริหนึ่งห้า นะตามนี้ครับ
สนใจดูดวงอย่างละเอียดถามไม่อั้นไพ่ยิปซีไพ่เทพพลังจิตตรวจองค์ตรวจเทพรับขันครูนะหน้าทองสาริกาลิ้นทองเสริมดวงเสริมราศีพิธีกรรมทุกชนิดตั้งศาลถอนศาลบวงสรวงเปิดกิจการร้านค้าโรงงานโรงแรมจำหน่ายเทวรูป เครื่องรางของขลังและวัตถุมงคลต่างๆค่ะ
ครับผมนะแล้วผมครับ Facebook ครับอาจารย์ท๊อป นะเมตตา มหานิยม เบอร์โทร ศูนย์ แปด สี่ เก้า สอง หก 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 ห้า แปด ไอ ดี ไลน์ เอ เจ ที โอ พี หนึ่ง หก ครับอ่ะมา มีใครชื่ออะไรพึ่งจะมารับ
เฟรมมาแล้วไปแล้วอาจารย์โอ้อาจารย์ท็อปยังดูแม่นเหมือนเดิมนะครับ
อ่า อ่ามา
เอ่อรักคุณหนูคนเดียวสร้างแล้ว อ๋อ ใครน่ะจำไม่ได้อะ
พึ่ง
อ่ะแชร์แล้วเพิ่งจะรับเสื้อผ้ามาขายปังไหม
ก็ต้องเริ่มดูครับต้องลองดู
มันจะมีการเริ่มต้นทำงานนี้ล่ะค่ะนะแล้วมันก็จะไปได้ดี
อ่ะมา
ชื่อศักดิ์สี่สิบเอ็ดปีตากระตุกทั้งซ้ายขวามา สามสี่ วันแล้วจะมีเหตุอะไรไหมครับ ขวาร้ายซ้ายดี อาจารย์ท้าฟันธงหนึ่งใบ
อืม มันจะเป็นไปตามสภาพของมันนะครับไพ่มันบอกงั้นนะ
อันนี้เป็นไพ่กงล้อแห่งโชคชะตานะคะเหมือนชะตามันจะมีการเปลี่ยนเปลี่ยนผันเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นหรือละ
ออกมาแล้วอืม
ไอยังไม่ทันพูดจบเลย
อืม
แชร์แล้วค่ะโอสามสิบสี่ย่างสามสิบห้าสามีจะกลับมาอยู่ด้วยกันเปล่าคะอีกกี่เดือนแล้วเขา เขาถึงจะกลับมาอยู่เราดูสามวัน
คือเราดูแค่สามวันดูสามวันนี้จะกลับมาไหมมีโอกาสกลับมาคุณไปตามเลยนะอามา หนึ่ง
สามีจะกลับมาภายในสามวันนะคะ
ดูแค่สามวันนะเออ
หนึ่งพรุ่งนี้มีโชคลาภไหมครับ
ไพ่ออกบอกว่าดีแค่นั้นนะครับนะ
สมหวังค่ะอธิษฐานจิตดูนะคะ
กดแชร์ออกไป
สวัสดีค่ะเพิ่งเข้ามาใหม่ค่ะคุณเจนนะคะ
กดแชร์ออกไปเพียง เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์
ขอให้ครอบครัวอ่ะสาธุสาธุสาธุครับผมขอบคุณมากครับผม
เดี๋ยวขอดูเวลาก่อนนะเวลาสิบนาทีสิบเอ็ดวินาทีนะครับนะเราก็ใครจะถามอะไรก็ถามได้นะครับในเวลานี้เราดูให้ดูนะเราเพิ่มเวลาให้
ทำไมอาจารย์ท็อปดู เถิบเข้ามาหน่อยดิ
ทำไม
นั่งตกขอบตลอดเลยอ่ะ
นะโดยมีท่านอาจารย์โอ
กลัวโอ้ดังกังดังสกายเชีย
เดี๋ยวทำคนมีองค์คงต้องใช้อันนี้แหละนะ
เอาทำไมล่ะ
ก็มันไม่เห็นไอ้นี่เทวรูปไม่เห็นอะไรเลยไงเข้าใจป่ะ
อ๋อเหรอ
เออเขาคงใช้ได้เฉพาะตอนดูดวงมา แชร์แล้ว
ไม่มีแชร์ค่ะ
ไม่มีแชร์เอาละครับไม่มีแชร์ผมก็จะไปนะมากๆเข้าอ่ะนะอืม
ดูดิ
อ่ามาแล้ว
แต่แต่ภาพตรงนี้สวยนะ
มา เจมส์ค่ะฝันเห็น
เจนค่ะฝันเห็นช้างแม่ลูกมาขอกินน้ำที่บ้านค่ะจะมีโชคลาภไหมคะ
คือ คุณถามแค่ว่ามีโชคลาภก็พอนะเราเราจะตอบแค่นั้นไอ้เรื่องฝันนะผมผมไม่ตีความ ไพ่บอกว่าไม่ไม่ไพ่บอกไม่ได้ตัดสินเรื่องอะไรนะอืมนะไพ่บอกไม่ได้ตัดสินเรื่องโชคลาภหรืออะไรทั้งสิ้นนะ ใช่ไหม มันฝันกลางๆ
คือถ้าได้ไพ่แห่งความยุติธรรมเนี่ยจะบอกว่า เรื่องที่จะเกิดขึ้นกับคุณน่ะตั้งแต่นี้นะคะสามวันเนี้ย <coughs> เราดูสามวันเนาะ
อืมแค่นั้นแหละเออ
อ่ามันจะเกิดอย่างเป็นธรรมที่สุดอะค่ะคือหมายความว่าคุณอาจจะได้รับความเป็นธรรม ทำอะไรก็ ยุติธรรมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่ะ
อ่ะ
นะ เจนอะไรว่ามา
แชร์ให้สิบกลุ่มเลยนะคะ
อืม คือผมดูให้แล้วนะอืม
คุณสุพนิดาเนี่ยค่ะต้องแชร์ก่อนนะคะแล้วถึงจะบอกว่า
อืม
อ่ะไหนอ่ะ
ไปดูคนที่เข้ามาใหม่ดีกว่า
เจนไงเจนถามไปแล้วไงคะ
อ๋อถามไปแล้วนี่มันจบแล้วอืม
สามีทิ้งไปเขาจะกลับมาไหมคะมิวคราวนี้มีผู้แชร์แล้วค่ะ คุณ <coughs> คุณมิวนะคะสามีทิ้งไปเขาจะกลับมาไหม
เดี๋ยวกลับมาเองครับ
เดี๋ยวเขาจะกลับมานะคะเดี๋ยวจะ
ไพ่มีอิทธิพลภายในสามวันนะอืม เอาละเวลาก็ใกล้จะหมดลงแล้วเดี๋ยวไปเจอกันที่ไหนนะ อืม
เพราะว่าอย่างนี้มันดีไหม
มัน มันมันสูงไปแต่คนมีองค์ไม่ได้อืมนะ
ถ้าเราจัดคนมีองค์แล้วเราเห็นข้างหลังดีไหม
ก็แล้วแต่นะแล้วแต่
แต่เราจะไม่เห็นเทวรูปเนาะ
อืมใช่อ่ะเอางี้ครับ
พอดีวันนี้เอ่อคลิปเนี้ยนะเพิ่งตั้งกล้องใหม่เลยค่ะซื้อไฟ
เออเดี๋ยวอ่า
เขาเรียกว่าอะไรนะไฟโดนัทเหรอ
อืมอ่ะคือเอาเป็นว่าเวลาของเราก็ได้หมดลงแล้วเดี๋ยวไปเจอกันที่รายการเอ่อชมรมโหราศาสตร์เอกอุเทพนิมิตพยากรณ์แล้วกันนะครับนะสวัสดีครับ